เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา ทำตา ปลื้อสบายสบาย หลับตาแบบอ่อนโยน แผ่วเบา สบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ทำใจให้ว่างๆคลายความผูกพันกับทุกสิ่ง จะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง ครอบครัวการศึกษาเราเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย โดยพิจารณาให้เห็นไปตามความเป็นจริง ว่าสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ ต้องเสื่อมสลายหายไปหมดทั้งสิ้น แม้แต่โลกใบนี้ สักวันหนึ่ง ก็จะต้องล่มสลายได้กับพินาศ เช่นไฟประไลกันน้ำประไลกัน ลมประไลกันเป็นต้น เหมือนทุกๆกับที่ผ่านมา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป เมื่อโลก ยังเป็นอย่างนี้ จะเป็นภูเขาเหล่ากา ต้นไม้ตึกรามบ้านช่อง ก็ต้องผุพังลงไป บรรพบุรุษของเรา หมู่ญาติ ที่เป็นที่เคารพรักของเรา ท่านก็ ล้มหายตายจากเราไปกันหมด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีบุญบารมีมาก ยังต้อง เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้ทรงอภิญญาสมาบัติ เหาะเหินเดินอากาศได้ สำเร็จวิชาสามวิชาแปด ปัญญาหก วิโมกข์แปด ล้วนแต่เป็นคุณธรรมและคุณวิเศษอันสูงส่ง แต่ท่านก็ต้องดับขันธปรินิพพาน จากโลกนี้ไป มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูง เป็นต้น ท่านมีอานุภาพมาก มีมโนปณิธาน ที่จะไปปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ แล้วก็จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ท่านยังถูกพญามารจับถอดกายได้ นับภาษาอะไรกับเราเนี่ย คุณธรรมและคุณวิเศษเนี่ยยังไม่เท่ากับท่าน สักวันหนึ่ง เราก็ต้องละจากโลกนี้ไป เรามาเกิด เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมี เรามีเวลาของกายมนุษย์ที่จำกัด ความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย ว่าเราจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใด ที่ไหนด้วยอาการอย่างไร เพราะฉะนั้นให้พิจารณาไปตามความเป็นจริงอย่างนี้ เราจะได้ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท จะได้คลายความผูกพันใน ทุกๆสิ่ง แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตา สร้างบารมีให้ถูกวัตถุประสงค์ ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น ขอให้ลูกทุกคน รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่ เหนือจากสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ นั่นแหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับแล้วก็ที่ตื่นของเรา รวมทั้งเป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่ม หยุดใจ ของท่านที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงเนี้ย ภายหลังจากที่ท่าน ปล่อยวางทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิต เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังอย่างมัน ถ้าไม่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไม่ลุกจากที่ เมื่อ ท่านไม่ผูกพันต่อ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งใดๆทั้งสิ้น ใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งตรงเนี้ยที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนก็เห็นไปตามลำดับ จะมี ดวงธรรม เบื้องต้น ปรากฏเกิดขึ้นที่กลางกายของท่าน เป็นดวงใสใส ใส เกินใส อย่างน้อยก็ใสเหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งไปกว่านั้น ตามกำลังบารมีของแต่ละท่าน ที่ไม่เหมือนกัน ปรากฏเกิดขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ และท่านก็ทำใจหยุดนิ่งเรื่อยไป ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ คือหยุดนิ่งไปดูไป อย่างสบายๆปล่อยวางทุกสิ่ง ดูอย่างเดียว โดยไม่คิดอะไร ไม่ผูกพันกับสิ่งใด แล้วก็เห็นไปตามลำดับ เห็นในสิ่งที่มีอยู่ในตัวของท่าน เคยเห็นดวงธรรมในดวงธรรม แล้วก็เห็นกายในกาย เช่นเห็นกายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายอรูปภพซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภพ กายธรรมโคตภู ซ้อนอยู่ในกลางกายอรูปภพ กายธรรมโสดาบัน ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตภู กายธรรมพระสกิทาคามี ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามี ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอรหันต์ ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี แต่ละกายก็มีกายละเอียด หยาบละเอียดเป็นคู่ๆกันไป รวมแล้วนับถึงกายมนุษย์หยาบก็เป็นสิบแปดกาย ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยพระองค์เอง เมื่อตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้ว ท่านก็ เริ่มถ่ายทอดสั่งสอน ให้พระปัญจวัคคีย์ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ท่าน และก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นมากมาย เพราะว่ามรรคผลนิพพานนี้ก็ มีอยู่ในตัวของพวกเรา ทุกๆคน ที่ใดมีมนุษย์ ที่นั้นมีพุทธะ หรือกายการตรัสรู้ธรรมที่เรียกว่าธรรมกาย มีกันหมดทุกคน แต่ว่า ส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่ามีอยู่ แล้วก็ไม่เฉลียวใจ ว่ามี จนกระทั่งมีการบังเกิดขึ้น ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ จึงได้รับ การ อบรมสั่งสอน ชี้แนะ ว่าสิ่งนี้มีอยู่ในตัว นั่นแหละเป็นทางดับทุกข์ ดับกิเลสอาสวะ บรรลุบรมสุข สุขอย่างยิ่งสุขอย่างเดียว ที่ไม่มีสิ่งใดมาเสมอเหมือน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเริ่ม ตามรอยบาทพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการฝึกใจหยุดนิ่งๆเช่นเดียวกับพระองค์ท่าน หยุดใจอยู่ภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องของเรา ให้เรากำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจ คือนึกถึงภาพทางใจ สร้างมโนภาพขึ้น ว่าในกลางท้องของเรานั้นน่ะ มีเพชรสักเม็ดหนึ่งน่ะใสๆขนาดไหนก็ได้ กลมรอบตัว อยู่ในกลางกายของเรานะจ๊ะ จะให้ใส เหมือนน้ำแข็ง หรือเหมือนเพชรใสๆก็ได้ ให้นึกอย่างสบายๆ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจของเราก็จะได้ไม่ไปคิดเรื่องอื่น นึกให้ต่อเนื่องกันไป ไม่ให้ขาดตอน ไม่เผลอ ประคองใจไม่เผลอ ได้บริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ สบายๆ ได้คำบริกรรมภาวนา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ แหล่งแห่งปัญญาอันยิ่งใหญ่ เธอบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ที่จะนึกถึง ดวงใสๆที่ใสเหมือนน้ำแข็งหรือเหมือนเพชรนั่นแหละ ให้ต่อเนื่องกันไป วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจของเราเนี่ย มาหยุดมานิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้ ให้เราประคองใจบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง ไม่ใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง เพราะหมดความจำเป็นแล้ว หรือเกิดความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจไว้ ที่กลางกาย กลางดวงใสๆบริกรรมนิมิตนี้ อย่างเดียว ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ หรือลืมภาวนาไป แต่ใจไม่ฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น แล้วก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจ หลุดออกไปฟุ้งคิดถึงเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังอย่างเดิม พร้อมกับตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส ให้ทำอย่างนี้ แค่นี้ เท่านั้นนะจ๊ะ ตอนนี้ให้ลูกทุกคน ต่างคนต่าง นั่งประคองใจให้หยุดนิ่ง ไปกันตามลำพังเรื่อยๆนะจ๊ะ บุญทำงานตลอดเวลาเช่นเดียวกับบาปก็ทำงานตลอดเวลา บุญบาปนี่ก็ สู้กันอยู่ ยี่สิบสี่นอทุกอนุวินาที บุญอันนี้ก็เกิดขึ้นกับเรามากมายกายกองทีเดียว เป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในกลางกาย ให้สมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปจนหมดอายุขัย ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมแหละ ตอนซ้อนผังนี้ให้มันหนาแน่นไปเรื่อยๆหรือผังรูปวิบัติ ต่างๆวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ ลือเอาไว้หมด แต่เนื่องจากเราเวียนว่ายแต่เกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ มารพยายามส่งบาปอกุศล เข้ามาสิงจิตบังคับให้เรากระทำผิดด้วยกายวาจาใจ แล้วก็ เซตวิบากกรรมโปรแกรมเนี่ยติดมาเลย มีอบายรองรับ มีความทุกข์ทรมานชีวิตรองรับ มีความไม่รู้ เรื่องทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ลึกๆเป็นแกนกลาง ในไส้กลางของทุกกายเลย ที่เราคุ้นคำว่าอวิชชานั่นแหละ มันจะอยู่ตรงกลางเป็นไส้ เหมือนไส้ดินสออย่างนั้นแหละ ลอยกายต่างๆ และในกลางของนั้นมัน เป็นบาปศักดิ์สิทธิ์ของเขาที่ บังคับให้เราไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ผิดพลาด ให้วิบากเป็นผล วนๆเวียนๆอยู่ในวัฏฏะ บังคับไม่ให้พ้นจากภพทั้งสาม วนกันไปเนี่ย ให้เสียเวลาในการสร้างบารมีเยอะ ไปอยู่ในอบายก็ยาวนาน ทุกข์ทรมานมากกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ เพราะนั้นการเป็นมนุษย์เกิดยาก เป็นมนุษย์แล้วก็ไม่รู้เรื่องอีกว่าอวิชชามันลอย ตรงกลาง หุ้มเป็นชั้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 นออกมา ซึ่งจะเห็นได้เมื่อเขาถึงธรรมกาย แล้วก็ได้ศึกษาวิชาธรรมกายแล้ว ตอนนี้บุญกำลังเกิดขึ้นในกลางกายเราเราก็อธิษฐานจิตของเรา อธิษฐานจิตของเราตามใจชอบจ้ะ ตั้งผังเซตโปรแกรมเอาไว้ แล้วก็อธิษฐานตามที่ใจเราปรารถนา แต่ถูกหลักวิชาอย่างที่ได้แนะนำมา และส่วนหนึ่งเอาบุญให้ บรรพบุรุษของเรา โดยเฉพาะบุพการี ที่ละโลกไปแล้ว ใจเรานึกถึงใครก็จะ ส่งถึงตรงนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็ให้อธิษฐานจิตกันไป ตามใจชอบ ทุกๆคนนะจ๊ะ ต่างคนต่างอธิษฐานกันไปเงียบๆนะจ๊ะ